บ้านคนพี่ น้อง
Like to look out of your dad?
Hey?
โอ้ยบ้านคนอยู่ใน
Out of here.
Well, we should get a bit breezy, mate.
ทะเลกัน บ้านคนจ้ะ
Seriously breezy.
The house over there looked like a fortress, look at it.
So we've got to go over the ridge.
บ้านคนขึ้นไปบนเขาบนน้ำโอ้ย
Well, there is actually, I saw two signs for sale there.
ลงทะเลพี่น้อง ลงทะเลทีนี้
Magpie
บ้านคนอยู่ในเขาในน้ำไปทั่วแหละ
Rise. People's houses for sale, sell land, huh?
Sell land now from big house โอ้ย
Sell land, sell land, sell land.
ดู ดูทะเลพี่น้องลงมาดูทะเล ขี่รถลงทะเลกันฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยบ้านคนเข้าไปอย่างนั้นเลยเห็นไหมพี่น้องลงทะเลกันละโอ้ยมาลงทะเลกันดีกว่าอ้าวันดูพี่น้องดูที่เขาจอดรถกันจ้าเห็นไหมคะ
School bus. Field trip.
เนี่ยรถต้องเที่ยวให้คุ้มหน่อยค่ะมาเที่ยวต้องที่ต้องคุ้ม จ้ะ
No dogs allowed, no vehicle access.
เห็นไหมคะนี่ค่ะนี่ค่ะเที่ยวให้คุ้มจ้ะ
Pretty weird car.
<clears throat>
โอ้ยอุ้ยสวยพี่น้องเอ้ยสวยสวยค่ะต้องเที่ยวให้คุ้ม